สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นดาหลานะครับ ดอกสีขาวกับดอกสีแดงนะครับ ผมปลูกไว้ตั้งนานแล้วครับวันก่อนเพิ่งมีดอกสีแดงดอกเดียวเองนะครับ เขายังไม่ยอมออกดอก ไม่รู้เพราะอะไรทั้งๆที่กอก็ใหญ่เลยนะครับเนี่ยครับกอใหญ่มาก นะครับ กอข้างหน้าโน้นนะครับ นั่นก็คือสีขาวนะครับ ส่วนกอนี้สีแดงวันก่อนมีดอกออกมาแค่หนึ่งดอกนะครับ ผมก็งงไม่เข้าใจว่าทำไม นะครับ หรือว่าจะรอออกดอกทีเดียวเยอะๆก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ผ่าน ต้นกล้วยนาคนะครับก็ปลูกอยู่ข้างต้นกล้วยนาคหรือว่ากล้วยปุ้งนะครับ เนี่ย ผมพามาดูใกล้ๆอันนี้คือ ต้นดอกสีขาวนะครับ ก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่ จะมีดอกนะครับ ตอนนี้ก็ชมใบไปก่อนดูใบนะครับ หรือว่าสงสัยว่าเป็นพันธุ์ดูใบ นะครับ พันธุ์ดูใบก็คือไม่มีดอก นะครับ ให้ดูแต่ใบ นะครับ ดูแต่ใบ